สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่นะคะ จะมาขอแนะนำนะคะ1จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะคะ ในส่วนของปีศักราช 2567 นะคะ เมนูที่ได้รับนะคะ เสียงโหวตอย่างท่วมท้นนะคะ จากพี่น้องในจังหวัดกระบี่และพี่น้องทั่วประเทศไทยนะคะ ชื่อเมนูปลายอกข้าวบอกสูตรต้นตำรับทวดแบนนะคะ ก่อนที่เราจะมารู้จักปลายอกข้าวบอกนะคะ เราก็จะขอแนะนำนะคะที่มาที่ไปของเมนูนี้ก่อนนะคะ เมนูนี้นะคะเกิดจากภูมิปัญญานะคะของทวดแบนนะคะ ซึ่งได้คิดค้นวิธีการนะคะ ที่จะนำปลาน้ำจืดนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของคลองอีปันนะคะ ซึ่งมาจากคลองอีปันนะคะ คลองอีปันจะมีปลาน้ำจืดอยู่อย่างมากมายนะคะ ในส่วนของปลาน้ำจืดนะคะ ก็จะเป็นปลาที่มีก้างนะคะ ทวดแบนก็เลยคิดค้นวิธีนะคะ ที่จะนำก้างปลากับเนื้อปลาให้แยกออกจากกันนะคะ โดยการนำปลานะคะมาบรรจุในกระบอกไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ใช้ไม้กระทุ้งนะคะ เกิดเมนูนะคะ ชื่อว่าเมนูปลายอกจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ในสมัยก่อนนะคะทวดจะใช้ปลาน้ำจืดนะคะ พอมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ก็คิดค้นเมนูใหม่ ๆขึ้นมานะคะ เปลี่ยนจากปลาน้ำจืดมาเป็นปลานะคะ ที่สามารถหาได้ตามท้องตลาดหรือหาได้ทั่ว ๆ ไปนะคะ ตามฤดูกาลนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ จะใช้ในส่วนของปลาสากค่ะ เราก็จะนำส่วนผสมนะคะของพริกแกงนะคะ เริ่มจากพริกไทยนะคะ พริกขี้หนูนะคะ ขมิ้นนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มาตำพริกแกงนะคะ ค่ะ เมื่อตำพริกแกงละเอียดแล้วนะคะ อันนี้ละเอียดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเติมกะปินะคะ เติมกะปิไปสักประมาณ 3 ช้อนนะคะ แล้วก็ มาตำส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แกงเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำพริกแกงที่ได้นะคะ ไปคลุกเคล้ากับปลาสากนะคะ เพื่อให้พร้อมที่จะนำไปบรรจุในกระบอกไม้ไผ่เกลียบที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากที่เราได้ตำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้อันนี้คือในส่วนของพริกแกงนะคะ แล้วเราก็จะมาคลุกนะคะพริกแกงกับปลานะคะ อุปกรณ์สำคัญนะคะในการทำปลายอกของเรานะคะ ก็คือกระบอกนะคะ ก็คือใช้กระบอกไม้ไผ่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะไฮไลท์สำคัญก็คือในส่วนของไม้กระทุ้งนะคะ ไม้กระทุ้งก็คือเป็นภูมิปัญญานะคะของทวดแบนเช่นกันนะคะ ที่นำไม้ไผ่นะคะมาผ่าแล้วก็ตัดให้มันเป็นซี่ๆซี่ๆนะคะ จากที่เมื่อก่อนนะคะในสมัยก่อนนะคะ ตอนที่ทวดทำครั้งแรกนะคะ ก็คือจะเป็นปลาน้ำจืดนะคะ ทวดก็คิดค้นนะคะ ไม้กระทุ้งชิ้นนี้ขึ้นมานะคะกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งนะคะ ให้ได้ก้างปลากับเนื้อปลาแยกออกจากกันนะคะ พอกระทุ้งเสร็จนะคะก้างปลาก็จะลงไปอยู่ตรงใต้กระบอกนะคะ ในก้นกระบอกนะคะค่ะ ค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาคลุกเคล้านะคะพริกแกงที่เราได้ตำเสร็จเมื่อกี้นะคะ กับเนื้อปลานะคะ วันนี้ปลาที่ใช้ก็คือเป็นปลาสากนะคะ ตอนนี้นะคะจากที่ ปลายอกนะคะ เป็นเมนูนะคะที่หากินได้ในตำบลปลายพระยานะคะ ตอนนี้นะคะก็กลายเป็นเมนูประจำจังหวัดกระบี่ไปแล้วนะคะ ก็สามารถหารับประทานได้นะคะ ที่อำเภอปลายพระยานะคะ ได้ทุกที่นะคะ แต่ละสูตรแต่ละบ้านก็จะขั้นตอนการทำนะคะ หรือวิธีการกระบวนการต่างๆนะคะ ปลาที่ใช้วัตถุดิบที่ใช้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ในวันนี้นะคะที่เรานำเสนอก็จะเป็นสูตรของทวดแบนนะคะ ในระหว่างที่รอให้เนื้อปลาเข้าในเครื่องพริกแกงนะคะ ที่เราได้ผสมไปเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาห่อนะคะ ข้าวบอกนะคะ โดยใช้ใบคลุ้มนะคะ ข้าวที่ใช้วันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ จากทุ่งนาปากน้ำนะคะตำบลปลายพญานะคะค่ะในส่วนของการห่อข้าวบอกนะคะ การห่อก็จะเป็นนวัตกรรมนะคะ หรือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ของทวดแบนนะคะ ที่ได้สืบทอดกันมาจากวงตระกูลเกลี้ยงกมลของเรานะคะ ค่ะ หลังจากที่เผาปลายอกในกระบอกไปแล้วนะคะ เป็นเวลา 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าปลายอกที่ได้จะมีลักษณะแบบไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเทปลาใส่จานกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นปลายอกนะคะ สูตรต้นตำรับทวดแบนนะคะ ที่เราได้มานะคะ โดยฝีมือการยอกของน้าชัยของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูประจำพื้นถิ่นของจังหวัดกระบี่นะคะ ปลายอกข้าวบอกสูตรต้นตำรับทวดแบนค่ะ